ทหารกัมพูชา หรือทหารเขมรฮุนเซน ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตปฏิบัติการทางทหารของไทย อย่างชัดเจนอย่างน้อย สี่พื้นที่ที่ปรากฏในปัจจุบันในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นตอนที่ สี่ร้อยหกสิบ และก็เป็นวันที่เลยเส้นตาย ที่กองทัพภาคที่สาม จะต้อง ดำเนินการนะครับ ผลักดัน ว้าแดง ออกไปจากแผ่นดินไทย เลยมา สามร้อย ยี่สิบเก้า วัน สามร้อยยี่สิบเก้า วันแล้วครับที่ เลยเส้นตาย เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ผม จะพูดในประเด็นที่ หลายคน ได้ซักถามมา ในข้อคิดเห็นบ้าง เจอหน้าผมบ้าง แล้วก็แสดงความคิดเห็น ลงไปตามสื่อ โซเชียลต่างๆแล้วก็เป็นการแสดงความคิดเห็น ออกไปทางสำนักข่าวสื่อสาธารณะ ผมตั้งหัวข้อ วันนี้ว่า จะยิงเตือน ยิงตรง กี่โมง ก็ชัดๆครับ จะยิงเตือน ยิงตรงกี่โมง เนื่องจากว่าหลังการประชุม สภากลาโหม ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าว ถึงกฎการปะทะ ว่า จะทำอย่างไรตามที่ผู้สื่อข่าว ได้สอบถาม ท่านยืนยันว่า ถ้าทหารของ กัมพูชา ลุกล้ำ เขตปฏิบัติการ ที่ทหารไทยยึดอยู่ เขตปฏิบัติการ ที่ทหารไทยได้ยึด หมายถึงเรายึดตามแผนที่ มาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น ยึดมาอย่างนี้ตลอดครับ ถ้าทหารกัมพูชาล้ำเขตปฏิบัติการทางทหารของไทยเข้ามา ก็ให้ เตือนด้วยวาจาก่อน ถ้าเตือนด้วยวาจาแล้วทหารกัมพูชา ยัง ไม่ยอมออกไป ก็ให้ยิงเตือน ถ้ายิงเตือนแล้วยังไม่ออกไปอีกก็ให้ยิงตรง ตรงไปที่ไหนครับก็ตรงไปที่ทหารกัมพูชาที่บุกเข้ามาล้ำเขตปฏิบัติการทางทหารของเรา ที่เรายึดไว้ ตามแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น เมื่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านพูดไปแล้ว วาจาก็ต้องศักดิ์สิทธิ์สิครับ เพราะเป็นผู้บังคับบัญชา ของกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น ที่เราจะต้องเอามาตั้งคำถาม กับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ใช่ผู้ปฏิบัติ แต่ ท่าน ในฐานะที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน เพราะท่านเป็นรัฐมนตรี รับผิดชอบต่อสภาผู้แทนราษฎรรับผิดชอบทางการเมืองต่อประชาชนคำถามก็คือ วันนี้ปรากฏ ชัดเจนแล้วว่า ทหารกัมพูชา หรือทหารเขมรฮุนเซน ได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตปฏิบัติการทางทหารของไทย อย่างชัดเจนอย่างน้อย สี่พื้นที่ที่ปรากฏในปัจจุบันในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง ในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง ทหารกัมพูชา ได้ลุกเข้ามาในเขตปฏิบัติการทางทหารของไทยที่เรายึดแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น บริเวณที่ทหารกัมพูชา บุกรุก อธิปไตยของประเทศไทยเข้ามา อย่างชัดเจนก็คือหนึ่ง ปราสาทตาควาย สอง ปราสาทคณา สาม เนินเจ็ดสี่ห้า บริเวณ ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัด อุบลราชธานี และเนินหกเจ็ดเจ็ด บริเวณช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนั้นแล้วยังมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ใน เขตปฏิบัติการทางทหารของไทย นั่นคือตั้งแต่ลานพญา พลานอินทรี ข้าง ลานพลานอินทรีนะครับ ข้าง ตัวปราสาท พระวิหาร ถัดลงมา ทางใต้ เลียบหน้าผามาทางทิศตะวันตก บริเวณ ชุมชน ชาวกัมพูชา บ้านพัก ของทหารกัมพูชา ค่ายทหารของกัมพูชา ที่เขาเรียกว่าชุมชนวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ นั่นก็ล้ำ เส้นปฏิบัติการทางทหารของไทยนะล้ำเข้ามาในเขต แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นที่เป็นเขตของไทย ต่ำลงมาจาก ชุมชนวัดแก้ว คีรี แก้ววัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ต่ำลงมาก็บริเวณ ห้วยตามาลี ที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิด ในบริเวณนั้นแผนที่ ปฏิบัติการทางทหารของไทยตามมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ไปสิ้นสุดที่ช่อง คามา ชื่อคล้ายกับช่องอานมานะบริเวณนั้นคือช่อง คามาแถว พื้นที่ ประมาณสักเกือบสามตารางกิโลเมตรในบริเวณนั้นนี่ก็อยู่ในเขต ปฏิบัติการทางทหารของไทยตามมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น นี่เป็นพื้นที่ ที่อยู่ใน ความรับผิดชอบ ของกองทัพภาคที่สอง ในการรบกันด้วยกำลังอาวุธ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม เราผลัก ให้ทหารกัมพูชาออกจากแนวปฏิบัติการ ตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น ได้สำเร็จเกือบทุกจุด มีเพียง สามจุด เปิดเผยอย่าง เด่นชัดหนึ่งจุดแต่มีสามจุด ที่ทหารกัมพูชายังลุกล้ำแผ่นดินของประเทศไทย ตามเส้นปฏิบัติการทางทหาร ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้แถลง พื้นที่ที่หนึ่งทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้วก็คือปราสาทตาควาย พื้นที่ที่สอง ปราสาทคนา และพื้นที่ที่สามก็คือบริเวณตั้งแต่ลาน พลานอินทรี วัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ ลากยาวมาจนถึงห้วยตามาลีและก็ลงไปทางทิศใต้จนถึงช่องคาม้า บริเวณนี้ยังมีทหารกัมพูชายึดพื้นที่อยู่ แต่เมื่อ มีการทำข้อตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมและหยุดยิงกัน ประมาณเที่ยงคืนตรงเนี่ย ทหารกัมพูชาที่เคยถอยออกจากเนินเจ็ดสี่ ห้า บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและเนินหกเจ็ดเจ็ด ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งทั้งสองเนินนี่ ห่างกันในแนวเส้นตรงประมาณยี่สิบ ห้ากิโลเมตรนะ ทหารกัมพูชาในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยได้ถอนออกไปจากเนินเจ็ดสี่ห้า และเนินหกเจ็ดเจ็ด เนื่องจาก ไม่สามารถอยู่ได้เพราะการยิง และการทิ้งระเบิด ทำให้ทหาร ของ เขมรฮุนเซนเนี่ย ถอยร่นลงจากเนินเจ็ดสี่ห้าและเนินหกเจ็ดเจ็ด แต่พอหยุดยิง พวกทหารเขมรฮุนเซนก็ ขึ้นมา ขุดคูเลต ทำค่ายพัก เสริมค่ายพัก ในเนินเจ็ดสี่ห้าและเนินหกเจ็ดเจ็ดอีกครั้งและวันนี้ก็ยังอยู่ที่นั่น นอกจากนั้นแล้วยังเคลื่อนกำลังพล เพื่อที่จะโอบล้อม แล้วตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณภูผีใกล้ๆ สัตตโสม เยื้องไปทางทิศตะวันออกของผามออีแดงนี่ตอนนี้กำลังเคลื่อนเข้ามา มันก็เข้าสู่คำถามที่เราตั้งคำถามไว้เป็นหัวข้อต่อท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า ทหารกองทัพภาคที่สอง จะยิงเตือน ยิงตรงกี่โมง เพราะมันปรากฏชัดนี่ครับ ภูผีนี่ยังไม่ได้ขึ้นมาบนสันภูแต่กำลังพยายามที่จะ ลุกคืบ แต่ไอ้ที่มันอยู่แล้วเนี่ย เช่นที่ปราสาทตาควาย เช่นที่ปราสาทคณา เช่นที่เนินเจ็ดสี่ห้า เช่นที่เนินหกเจ็ดเจ็ด เช่นพื้นที่ เกือบสามตารางกิโลเมตรตั้งแต่ลานพระลานอินทรี วัดแก้วสิกขาคีรี มาจนถึงห้วยตามาเลีย ไปจนถึงช่องคาม้าเนี่ย มันยึดเราอยู่แล้วตอนนี้ มันลุกเข้ามา อยู่ในเขตปฏิบัติการทางทหารของไทยที่เรายึดถือแผนที่ มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น คำถามก็คือเมื่อเขาเข้ามาอยู่แล้วนี่ เราจะทำอย่างไร เอากรณีที่หนึ่ง ใกล้สามแยกลาว บริเวณช่องบก ไอ้เนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ย มันอยู่เยื้องออกไปทางทิศตะวันตกของช่องบก เรา ได้ปรับปรุงเส้นทางยุทธวิธี ใกล้จะถึงเนินเจ็ดสี่ห้าแต่วันนี้ ทหารกัมพูชาได้ไปขุดคูเลตปรับปรุงคูเลตเดิมที่ขุดไว้ ยังไม่ได้ถมนะครับขุดไว้ยังไม่ได้ถมนะแต่ถอนออกไปก่อนนะ เขาก็มาปรับปรุงเขาก็มาขุดเพิ่ม เราจะเตือนยังไง ทหารของกองทัพภาคที่สองจะทำอย่างไร จะปล่อยให้ ทหารเขมรฮุนเซน ขุดคูเลตจนเสร็จ ทำ ฐานยิง เอา หลังคาแผ่นคอนกรีตไปทำเป็นหลังคาทำป้อมยิงให้เสร็จเรียบร้อยก่อนใช่ไหมเราถึงจะไป เตือนเขา ยิงเตือนเขาหรือยิงตรงใส่เขา ต้องรอให้เขาทำให้แข็งแรงก่อน ถึงจะผลักดันเขาลงจากเนินเจ็ดสี่ห้าใช่หรือไม่ นี่คำถามนะครับ ที่ถามไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงกลาโหม ผ่าน ไปยังกองทัพบก นอกจากนั้นแล้วเนินหกเจ็ดเจ็ด ซึ่ง ตอนนี้กัมพูชาก็บุกขึ้นไป อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับถึงแม้บริเวณนั้นเนี่ยกองทัพอากาศจะไปทิ้งระเบิดช่วงเวลาที่กองทัพอากาศทิ้งระเบิดพวกนั้นมันก็ลงจากเนินหกเจ็ดเจ็ดลงมา และ หลังจากอยู่จริงมันก็ขึ้นไปใหม่ เราจะเคลียร์มันยังไง หรือแม้กระทั่งปราสาทตาควายปราสาทคณาและก็บริเวณ เทือกเขาข้างปราสาท พระวิหาร เราก็ต้องการคำตอบ จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกองทัพบกที่มี ส่วนในการบังคับบัญชาโดยตรงไปยังกองทัพภาคที่สอง ซึ่ง ต้องถามว่า กองทัพภาคที่สอง จะบอกให้ทหารเขมรฮุนเซน ที่ยึดแผ่นดินไทยอยู่ในเวลานี้ ออกไปจาก แผ่นดินไทยกี่โมง เราจะยิงเตือนกี่โมงและเราจะยิงตรงกี่โมงนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชน ต้องการที่จะทราบ